เหตุผลที่ผมมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าผมชอบความอิสระนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเวลาเนี่ยเราสามารถบริหารได้อย่างเต็มที่นะครับ ในทุกวันนี้รายได้เฉลี่ยต่อวันของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวันครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ยนะครับ ผมว่า Super S เนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครับ
ผลประกอบการของที่ร้านเคาน์เตอร์เซอร์วิสอาโนเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อเดือน คอยบริการโดยตรงไม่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 ต้องว่าไปนู่นไปนี่ทำเหมือนว่าเหมือนกับแบงค์เลย อันนี้คือเคาน์เตอร์จริงๆ คอยดูแลลูกค้าโดยเฉพาะ
รู้สึกว่าพอเวลาทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ เราสามารถบังคับ เราสามารถ control เองได้ มันจะมีความสุขกว่าค่ะ ไม่ต้องโดนบังคับ ไม่ต้องโดนกดดันจากเพื่อนร่วมงานกดดันจากบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ได้เปิดทำการร้านนะคะ มาประมาณ สาม ปีกว่าค่ะ ก็ผลประกอบการก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทต่อเดือนค่ะค่ะ ทุกวันนี้ก็คือเราสามารถเก็บกำไรกินได้อย่างเดียวแล้วอะค่ะ
เพราะว่าธุรกิจออนไลน์ตอนนี้นะครับผมกำลังกำลังเติบโตได้ก็กำลังจะสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับด้วยรายได้ของ SuperS นะครับผม
เมื่อก่อนทำงานโรงงานนะคะ เงินไม่พอใช้ค่ะ แต่เมื่อเริ่มรู้จักของ Super S Center นี่ ทุกอย่างดีขึ้นมาก สามารถทำงานเลี้ยงตัวเองได้ มีเงินเก็บ แล้วก็สามารถปลดหนี้ได้ จำนวนหลายตังค์เหมือนกัน <laughs> ก่อนก็ไม่มีอะไรเลย ทุกวันนี้ก็มีรถ ส่งลูกเรียนหนังสือ สบาย ยังมีเงินเก็บทำประกันชีวิตให้น้องอย่างเมื่อก่อนทำโรงงานไม่มีนะคะ <laughs> ไม่มีเงินเก็บ ก็ใช้แค่เดือนต่อเดือน ทุกวันนี้สะดวกสบายบอกตรงว่าธุรกิจนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ ไม่มีข้อเสียนะคะสำหรับธุรกิจนี้มีแต่ได้กับได้ค่ะ
นะคะ คือบางคนก็อาจจะแบบเออกังวลว่าเอ๊ะฉันไม่เคยทำธุรกิจนี้ฉันจะทำได้ไหม แต่ก็ขอบอกค่ะว่าทำได้แน่นอนค่ะ
ระบบบัญชีเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ สามารถตรวจสอบได้จริงๆ อิสระสำหรับตัวเราจริงๆค่ะ สามารถไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายมากเลย ก็กลับมาก็มาเช็คทีเดียวก็จบเลยค่ะ
ผู้ที่สนใจในอาชีพอิสระนะครับ ธุรกิจประเภทนี้นะครับ เคาน์เตอร์เซอร์วิสน่าจะเป็นธุรกิจที่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่สนใจนะครับ กับรายได้ที่ค่อนข้างจะมั่นคง ก็ติดต่อได้นะครับกับบริษัท Super S Center
บุคคลเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเดินทางร่วมกันเพื่อประสบความสำเร็จ หากคุณพร้อม คุณสามารถเดินทางไปดูรายละเอียดต่างๆ ที่สาขานั้นๆที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้ ขอบคุณครับ